ฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม ขอขอบคุณ หยินปังปังพลัส สมุนไพรสำหรับผู้ชาย อึด แข็ง ทนนาน พร้อมรบในสมรภูมิรัก
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอาจารย์ธนวัฒน์ครับในฮวงจุ้ยออนไลน์ครับสำหรับช่วงนี้สำหรับคนวันพฤหัสครับ เขาบอกว่าคนวันพฤหัสนี้เป็นคน ที่เป็นครูบาอาจารย์คนครับพฤติกรรมก็เป็นผู้ให้ครับเพราะคนวันนี้เนี่ยเป็นคนที่รู้จักให้คนอื่น นะฮะเป็นคนตรงพูดจาตรงไม่อ้อมค้อมครับคำไหนคำนั้นเป็นสัจจะฮะเป็นคำพูด มีเงินอยู่หนึ่งร้อยบาทถ้าเผลอปากเนี่ยให้เพื่อนยืมตังค์แล้วถึงแม้ตัวเองจะไม่มีสตังค์ก็ตามก็ให้เขาหมดครับเพราะรับปากไปแล้วครับ เพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆเยอะแยะมากมายที่ตามมากับข้อดีและข้อเสียครับ ในวัยจรต่างๆอายุสิบเจ็ดจนถึงห้าสิบห้าปีท่านมีวิถีการเดินเช่นไร คนวันนี้บอกได้เลยว่าไกลจากบ้านเกิดครับเพราะวิถี ของการเดินในแต่ละอายุ ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบครับ ทุกสิ่งทุกอย่างท่านสร้างสรรค์และ ปลูก ต่างๆก่อร่างสร้างตัวด้วยตัวท่านเองคนวันนี้ปลายชีวิตดีครับแต่ว่ากว่าจะไปถึงปลายชีวิตพฤติกรรมของท่านแน่นอนครับคงเส้นคงวาครับขึ้นอยู่กับดาวจรว่าสิ่งที่มากระทบนี่มันจะเกิดอะไรขึ้นในแต่ละปี และแน่นอนครับคนวันนี้พฤติกรรมก็คืออุ่นของให้ร้อนก่อนค่อยรับประทานได้นะครับแต่สมถะครับยังไงก็ได้นะฮะวัยสิบเจ็ดปีครับตำแหน่งของดาวจรของท่านนะครับดาวพฤหัส นะครับควบคุมดวงชะตานะครับมาตั้งแต่อายุของท่านห้าขวบแล้วล่ะฮะ เห็นไหมครับพอห้าขวบปุ๊บเนี่ยจะรู้สึกคุณพ่อคุณแม่มีความรู้สึกว่าเอ๊ะเด็กคนนี้ทำไม ดูแล้วเหมือนแก่แดดแก่ลมจังเป็นผู้หลักผู้ใหญ่การพูดการจาฉลาดมาก นะเป็นคนที่ฉลาดคิดฉลาดพูดครับเก็บตัวนะฮะไม่ค่อยให้ใครอุ้มไม่ง่าย แล้วก็ช่องท้องมีปัญหาตั้งแต่เกิดเลยนะฮะ อายุสิบเจ็ดปีครับตำแหน่งดาวที่มาจรดาวพฤหัสก็คือดาวพุธครับ ดาวพุธมีผลอย่างไรครับดาวพุธคือความฉลาดการพูดการจานะฮะ สิ่งต่างๆดีหมดเลยในช่วงนี้นะครับ ท่านจะไปสอบแข่งขันสอบชิงทุนอะไรต่างๆนี้ได้หมดเลยครับการเรียน การงานความรักดีครับอยู่ในเกณฑ์ดีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนในช่วงนี้นะฮะสิบเจ็ดปีนะครับ พออยู่ในตำแหน่งของ อาชีพการงานถ้าท่านจะทำงานอายุสิบเจ็ดปีก็มีลาภมีผลครับถ้าจะเรียนต่อก็มีสิ่งที่ดีครับท่านสามารถสอบติดในสถานที่ที่ท่านพึงจะไปหรือสอบไม่ติดนะครับจังหวะผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนครับวิชาการให้คุณกับท่านแต่แน่นอนครับ ท่านต้องย้ายที่อยู่แล้วล่ะครับสิบเจ็ดปี มีตำแหน่งที่อาจจะสอบติดที่นั่นที่นี่ท่านอาจจะได้เดินทางไปอยู่กับญาติคนวันนี้โตกับญาติครับอยู่กับพ่อกับแม่ก็อาจจะน้อยนิดนึงนะครับแต่ช่วงนี้ท่านได้เดินทางแน่นอนครับวิเคราะห์ว่าการเงินการงานความรักดีครับมีเกณฑ์ชะตาได้โยกย้ายครับในช่วงวัยนี้ของดาวพุธครับอ่านหนังสือหนังหาให้ดีครับแล้วหมั่นสวดมนต์ไหว้พระนะครับกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรครับไม่มีอะไรมากสำหรับอายุสิบเจ็ดปีครับสิ่งที่ท่านควรทำมากที่สุดนะครับหนังสือหนังหานะครับอาจจะพิมพ์ครับเขียนเองครับแล้วบอกเพื่อนให้รู้จักบาปบุญคุณโทษครับหมั่นสวดมนต์บอกเพื่อนชวนเพื่อนสวดมนต์ครับหรือแนะนำญาติพี่น้องครับเสร็จแล้วกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรครับดำเนินชีวิตอย่างนี้เรื่อยๆสบายๆนะครับให้รู้จักบาปบุญคุณโทษนะฮะ ตำแหน่งทิศทางของท่านอยู่ทิศใต้นะครับถ้าเป็นไปได้ถ้าไปนอนมุมทิศใต้หันหัวนอนทิศใต้ครับจะเป็นการดีครับตำแหน่งทิศใต้ครับวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับเป็นพระประจำวันเกิดนะฮะ พระประจำวันเกิดจำเอาไว้ให้ดีนะครับตำแหน่งทิศใต้เป็นทองเหลืองครับเป็นห้องเช่าเป็นอพาร์ตเมนต์คอนโดมิเนียม หากท่านเดินทางไปศึกษาไกลๆนะครับวางพระทิศนี้ครับจะส่งผลให้ท่านเจริญ ในพุทธคุณครับและช่วงหน้าครับวัยสิบแปดปีครับหลังจากที่โยกย้ายปรับเปลี่ยนตำแหน่งของท่านแล้วจะเกิดอะไรขึ้นในเรื่องของการเงินการงานความรักครับช่วงหน้ากับผมอาจารย์ธนวัฒน์กับคนวันพฤหัสวัยสิบแปดปีครับ
ฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม
มะเขือเผา นกเขาหลับ ลังเร็ว ไร้ลีลา เฉื่อยชาทางเพศ กระชับพื้นที่แต่ไม่สำเร็จ ปฏิเสธการรบ สยบคู่ต่อสู้ไม่ได้ ยินปังปังพลัส ปรับรักให้พร้อมรบ สมุนไพรบำรุงร่างกายที่เข้าใจคุณผู้ชายอย่างตรงจุด ยินปังปังพลัส สูตรต้นตำรับจากจีนแผ่นดินใหญ่ บวกกับสมุนไพรอันทรงคุณค่า ด้วยส่วนผสมที่ลงตัว ผลิตโดยเจ้าของสูตรที่ส่งออกมากที่สุดในกลุ่มผลิตภัณฑ์สำหรับท่านชาย เข้มข้นอัดความฟิตมาเต็มพิกัดทุกเม็ด ยินปังปังพลัสจัดให้ เพียงเม็ดแรกคุณก็ประทับใจ บอกกับใครไม่ได้ คุณต้องลองด้วยตนเอง ตงกัดอาลี หรือปลาไหลเผือก ของขวัญจากพระเจ้าที่เหล่าท่านชายไม่ทราบมาก่อน สารสกัดจากรากปลาไหลเผือกทำให้เกิดการตื่นตัวทางเพศ โดยช่วยให้อวัยวะเพศแข็งตัวดีขึ้น ทำให้มีความคงทนในการมีเพศสัมพันธ์ได้นานขึ้น เจ้าโลกและอัณฑะจะมีการเพิ่มขนาดที่ใหญ่ขึ้น ตั้งถังเช่า บำรุงไต เสริมภูมิคุ้มกัน และพลังชีวิต แก้อาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศ มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอความแก่และความเสื่อมของเซลล์ในร่างกาย โสมจีน บำรุงกำลัง เสริมสมรรถภาพทางเพศ บำรุงระบบไหลเวียนของโลหิตให้ดีขึ้น และช่วยเพิ่มปริมาณอสุจิ ลดการเสี่ยงโรคเบาหวาน ยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง หญ้าเขาแพะ บำรุงไตระบบขับถ่าย เสริมสมรรถภาพทางเพศ อบเชยจีน แก้อาการอวัยวะเพศไม่แข็งตัว อาการหลั่งเร็ว บำรุงหัวใจ แก้อาการปวดปัสสาวะบ่อยในตอนกลางคืน กวาวเครือแดง บำรุงสมอง บำรุงร่างกาย แก้อาการอ่อนเพลีย รักษาอาการผมร่วงให้ดำเงางามเหมือนเดิม เสริมสมรรถภาพทางเพศ ปาเก็ก บำรุงเลือด เสริมการทำงานของไต และเสริมกำลังของเส้นเอ็นให้แข็งแรงขึ้น เพิ่มความฟิตให้ปึงปังของท่านชาย กระตุ้นเลือดให้หมุนเวียนได้ดีขึ้น เหมือนได้กลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้ง หยินปังปังพลัส เป็นสมุนไพรสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัย ปลอดภัย ไร้สารตกค้าง เรียกความฟิตพิชิตมังกรหลับปลุกให้คืนชีพ ฟิตปังเหมือนมังกรสู้ฟัด พร้อมรบในสมรภูมิรักอย่างเต็มพลัง อึด แข็ง ทนนาน ทานหยินปังปังพลัส หนึ่งกระปุกบรรจุ สามสิบ แคปซูล ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาท สนใจสั่งซื้อโทร